ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับบะหมี่ขั้วโลกวันนี้กับซีรีส์มีอะไรกิน วันนี้เราจะมาที่ไหนกันครับคุณครับ
โรงแรมมดอิน
มดอิน
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถวพระรามสองเนี่ยจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาแบบว่ากระฉ่อนมาก ไม่แน่ใจว่ามันคือม่านรูดหรืออะไรหรือเปล่าแต่อาจจะมีชั่วคราว
อ่า
แต่ว่าเราจะไปทานข้าวก่อนนี้เพราะว่าเราเขาเรียกว่ามันเป็นรีสอร์ทถุงยางมุกร้อยเม็ด ร้อยเม็ดเลยเหรอวะ ทอดและกุ้งทอดคือหลายตัว และอันนี้ก็เป็นปลากระพงราดพริก
อืม
และสุดท้ายคือโป๊ะแตกเป็นหม้อไฟ
โอ้โห
ทั้งหมดนี้ แปดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เครื่องดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ราคาไม่ได้แรงมาก
อ่า
โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองกับไข่เจียวปูกันก่อนเลยดีกว่า
เรียกได้ว่าราคาเป็นมิตรอะนะ
เจียวปูกันเลยดีกว่าตัวนี้
โอ้โห ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนพระรามสองค่ะ เราจะมาตามรีวิวหมิงขั้วโลกกันนะคะ ที่โรงแรมมดอินค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าโรงแรมเนี่ยมีอาหารอร่อย ในรีวิวเขาว่าอาหารอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ จะถึงแล้วค่ะ โอ้ยเราเห็นป้ายแล้วค่ะ โรงแรมมดอินทางซ้ายมือค่ะ ป้ายสีขาวค่ะ ถึงแล้วค่ะ โรงแรมมดอินค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงแรมมดอินค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงโรงแรมมดอินแล้วนะคะ เราก็มาตามเพจของหมิงขั้วโลกนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าที่คุณหมิงเขาบอกว่าอาหารของโรงแรมมดอินน่ะบอกอร่อยอ่ะวันนี้ผู้ก็ได้มาตามรีวิว ว่าดูว่าอาหารของโรงแรมมดอินเนี่ยอร่อยจริงป่ะอ่าก็จะลองมาตามกันดูนะคะ ซึ่งเมนูของเราอะค่ะ ที่เราจะสั่งตามที่คุณหมิงเขารีวิวอะค่ะ เราก็จะมีที่คุณหมิงเขามีก็จะมีเอ่อโป๊ะแตกนะคะ แล้วก็จะมีไข่เจียวปูปลาราดพริกค่ะ แล้วก็เป็นพวกสเต็กนะคะของแต่ของคุณหมิงเขาเป็นสเต็กเนื้อนะคะ แต่เราจะสั่งเป็นสเต็กหมูลองดูนะคะ ไปลองทานกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้าง ค่ะ ทีนี้เราจะมากินอาหารที่โรงแรมมดอินนะคะ ปรากฏว่าเข้ามาถามพนักงานต้องเปิดห้องค่ะ ถึงจะสามารถทานอาหารที่นี่ได้ เป็นร้านอาหารลับนะคะ คุณป้าขาค่ะสั่งอาหารหน่อยค่ะ เอา เอ่อโป๊ะแตกค่ะ เอาเป็นแบบธรรมดาดีกว่าค่ะ เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็เอาไข่เจียวเนื้อปูค่ะ เก้าสิบ เหมือนกันค่ะ ปลาราดพริกค่ะ หนูตามรีวิวมาค่ะ อันนี้เห็นเขาบอกว่าเมนูนี้เด็ดมากเลยใช่ไหมคะ ข้าวเปล่าสามจานค่ะ น้ำสามแก้วค่ะ น้ำแข็งสามค่ะ แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมคะคุณป้า อ๋อ เป็นสเต็กใช่ไหมคะ อ๋อ สเต็กหมู โอเคค่ะ เอาสเต็กหมูมาด้วยก็ได้ค่ะคุณป้า ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็สั่งตามเมนูของคุณหมิงขั้วโลกนะคะ เดี๋ยวเราลองตามไปชิมกันนะคะ ว่าอร่อยจริงปะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ สเต็กหมูค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ไฮไลท์ของเรานะคะ คือ เอ่อกระพงปลากระพงนะคะสามรสค่ะ แล้วก็นี่ ต้มยำโป๊ะแตกค่ะ ไข่เจียวปูค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานดูนะคะ ว่าตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ อันนี้นะคะ โป๊ะแตกค่ะ ดูเครื่องสิคะ ดูเครื่อง เน้นๆเลยค่ะ เครื่อง มีปูด้วยนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนอีกทีนะคะ คือดีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูปลาสามรสค่ะ อันนี้มันจะเป็นปลากระพงสามรสนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวผู้ลองกินดูก่อนนะ อืม อร่อยมากค่ะ ได้กลิ่นแบบ ใบโหระพาค่ะ ตั้งแต่กินมาเนี่ย ปลาราดพริกอันเนี้ย อร่อยมากจริงๆค่ะ สมคำล่ำลือเลยค่ะ เดี๋ยวดูไข่ไข่เจียวปูนะคะ นี่ค่ะไข่เจียวปู ลองก่อนนะคะ ไข่เจียวถือว่าพอได้นะคะ มีความ texture ของมันมีความแบบหอมกระทะนิดนึง นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ โอ้ยเนื้อหมู อันนี้ สเต็กหมูค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นไง เนื้อหมูนิ่มมากเลยค่ะ มีอารมณ์ความหอมเนยค่ะ แล้วก็ราดด้วย ซอส คล้ายๆแบบรสชาติเหมือนสปาเกตตี้ อืม อร่อยเลยค่ะ อาหารนะคะ รสชาติอะอย่างกับทานร้านอาหารแบบไฮโซอะค่ะ แต่ที่นี่อะค่ะ สี่ร้อยสิบ บาท มันคุ้มมากจริงๆค่ะ ลองมาทานกันดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ สมคำล่ำลือจริงค่ะ มดอินในตำนานค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ สมคำล่ำลือจริงๆค่ะ นี่ค่ะโป๊แตกค่ะ จะใช้ช้อนตักก็กระไรอยู่ ขอเป็นซดเลยแล้วกันนะคะ ยกซดเลยนะคะ ยกซด สุดยอดค่ะ